คืนที่ 2 นะครับ เป็น ลิเกนะครับ กล้วยหอมมาจากบุรีรัมย์นะครับ คืนที่ 2 นะครับ วันที่ 22 ตอนนี้เวทีเครื่องเสียงก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ แฟนคลับลิเกนะครับ ปูเสื่อรอเลยนะครับ จับจองพื้นที่ แฟนคลับลิเกนะครับ <laughs> พักกาแฟนะจำให้เลย พักกาแฟนะจำมือเลย โอ้ดูนะครับแฟนคลับ ครับ เดี๋ยว ปูเสื่อจับจองพื้นที่นะครับ คืนนี้คนน่าจะ เยอะ พื้นที่แคบอยู่ ทีมงาน อันนี้แฟนคลับนางเอกลิเกนะครับ
ไอ้บ้ามันเอาเวโรนี่แม่เวโรราคีจบป่าไอ้บ้ามันเอาเจ้าเฝ้า
อันนี้นี่แฟนคลับเนี่ยลิเกรอยนี่ แฟนคลับเนี่ยนางเอกรอย
มันได้ยอด
นี่นะครับบรรยากาศ
ที่บารถผู้ใดในเวทตกเตีย
โอ้ปู
นะ
เนี่ยโยปูตู้กันปูหมด
ใจเราโม้ค่อยรถเด้อรถลอยดี
โอ้นะครับเบสข้างละ 9 ใบ สูตรแผ่นดินไหวอาจารย์โจนะครับ กลางก็อาเมเจอร์
ดินไหวถล่มทลาย
<laughs> ตู้ละ 3 ดอกนะครับ
อันนี้แค่ที่ตะบัดอันนี้
นี่สะเทือนอีกแล้วคืนนี้
แรมเคยทัดมาอะไร
เหมือนเมื่อวานเลย Nantawaed ภาพยนตร์นะครับสะเทือนหลังคา บรรยากาศนะครับ
แม่โยมโมมุตัวผู้ยืนเราเฝ้าเลยจำจากที่โมไอ้ลือแม่ก็เอาใจลือลือ
บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ มหรสพคืนที่ 2 นะครับ ลิเกกล้วยหอมนะ ณ วัดดอกบัวทองนะครับผม คืนที่ 2 นะครับ ตอนนี้ ลิเกก็ตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเช็คเสียง sound check
การทางด้าน ฝั่งสูงนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวทดสอบเสียงให้เรียบร้อย เดี๋ยวประมาณทุ่มกว่าๆเราก็ จะโหมโรงนะครับ โดยไม่ต้องใส่ไมค์ นะทำพิธีของเราฝั่งนี้ ทางโน้นก็ทางโน้น นะครับเดินทางมาแล้วนะครับนะจับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง ให้เหมาะกับสายหูสายตาของพระคุณท่าน ขอบคุณสำหรับนะของฝากนะจากหลายสถานที่เลยนะครับ นะขอบคุณของฝากจากลูกหลานของหลวงตาด้วยนะครับ นะทีมงานพี่เจียร นะครับขอบคุณ ของฝากจากแม่จากทวารไพรใช่ไหม โหลเทส เสียงได้ยังน้องเจ๊ นะขอบคุณนะครับนะทางด้านทีมงานไลฟ์สดด้วยนะฮะจาก หนึ่ง ดีไซน์นะครับ สตูดิโอ นะขอบคุณ ทีมงาน คุณหนึ่งนะครับยอดเจ้า